เดี๋ยวข่าวมา
สวัสดีครับพบกับช่องบ้านละเพื่อน Official นะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่
จังดันพาโร
ติดผู้ใดกับบรูนะคะ
โอ้ยอย่าบังดี
เอาเอาไม่อย่างกันนั่นอ้อย
โอ้ยอย่าบังดี
เอาเขาจะถ่ายรูป
เออเออ
โอ้ยบังดีตลอด
เออ กินชนกัน อะไรทำไมไม่รีบมัดมัดหัว คนอื่นเขามัดเสร็จกันหมดแล้ว
เอา ฉากสองเข่าคุณเนี่ยฉากกัน รวมไม่ยสูงสีขาพี่โอแบบ
โอ้ย
ขาใด
บ่มีอีดอก
เอา
บอกไป
ฉากใดจ้ะ
ฉากนี้แหละ
เอากระตุ้นเทียนพี่โอแมปสิเขามาบ่แม่นติ
นี่แหละเขาสิเขาสิรวมแล้วนี่
จ้าสวยบอก
ก็สวยบอกเอา
นี่ดิสิเป็นยัง เอาคือเฮ็ดจังสัน
เอากับเขาใส่หัวแล้วเขาเขา
สุดลิขสิทธิ์แล้วได้นี่
ก็แล้วแต่
ไทยแบบนี้นะ เป็นไปยังไม่ไทยดอก
ทำไม
แม่นก็คือเป็นของนี่คนเดียวแต่ไทยแบบนี้
ไปฟ้องเอาเลยค่ะ ไปฟ้องเลย
ช่องตอนน้อยแล้วเมิดลิขสิทธิ์แล้วพี่น้อง แล้วเมิดลิขสิทธิ์การไทยของมันช่องตอนแล้ว
ไม่ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเจอ
บ่
เพราะว่าถ้าไทยแบบนี้นี่นี่แต่เราโทรศัพท์โทรศัพท์เราอยู่นี่
บอก
ไทยแบบนี้เราคือต้องเป็นช่องซ้อนอย่างเดียว
ซอน เดี๋ยวเธอไปเคลียร์ลิขสิทธิ์ในห้างหน่อยก่อน
มันพอติดเพราะมันเป็นอุ้มทุมอุ้มทุมอยู่มันคือฟังอยู่ในถ้ำ
ตุ่มทุมตุ่มทุมบ่
เพราะฉันลองไปแล้วก็ต้องห่วง
บ่เป็นอย่างฉันบ่แค่ซื้อ <laughs> ฉันลงไปเลย <laughs> บ่เป็นอย่าง เอาเพื่อขนมสายไหมมาไว้นี่นี่
เอาพี่น้องเดี๋ยวอัน
โอ้ ว่าเป็นขนมสายไหม
เดี๋ยวขอลำลาพี่น้องไว้สนิทสก่อนเดี๋ยวขอไปมัดหัวก่อน
เออ
ไปโหลดไป
ขึ้นบ่ทางคือถือหักเท่าใดเนี่ย
ร้อยหนึ่ง
หาสิบเลยบอกสักรวมร้อยหนึ่ง
รวมร้อยหนึ่งเลยติ
เอารวมแล้วทีนี่
พี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดี
โอ้กอดกลางอีก กอดกลางอีกสิบเพลง
วิว่าหอดดีมันก็สิบแปดนาที
แม่นบ่บ่แม่นรอดฉันติเนาะแม่นรอดฉันอยู่นี่บ่เนาะฉันบ่ทันมาหัวน้ำบ้านน้ำเมียงกันอยู่เด้
โอ้ยสิมาตัวสุมาอย่าง ก็เขาเบิ่งของมานาก็เลยตัวกอดกลาง
นี่ดิ คนเบิ่งเต้น <laughs> ได้คนเบิ่งเต้นคนเบิ่งคน อันนี้เต้นได้ดิอันนี้เจ้าของเต้น
หลอก
เจ้าพี่น้องเจ้าของเต้นคนเบิ่งพันหนึ่งแต่ว่าเต้นเต้นคนเบิ่งหกพัน
ก็เขียนนี่ฉันเสียบ
ข้างเลยนี่เห็นว่านี่ ผมผมรู้ดูการมากิน
มันเอาเนาะ
โหลดไปเลยนี่
มันเป็นลุงพอเหตุ
จะไปลงตอนไหนนี่
ลง
มันอย่างนี้ครับ
อันนี้ก็ซื้อผ้าม่านมาใส่ดีๆนะลูก
อ่างว่าอ่างว่าจะเป็นกลับกล่องได้
ใหญ่ๆวะกลับว่าได้ดี
เอาจับให้นางแน่
เอามาไหน
ครับ
จับให้เพิ่นแน่
จอยที่กลับกล่องอะไร
มาไหนเนี่ย
บ่ได้ยินได้นั่น
ไอต่อมาไหนเนี่ยแน่นั่น
เป็นเอี่ยม
มัด
ยางมาติไหม
อย่าง
อย่างโอ้ยเอาอย่างมาใหม่ก่อนอย่างมันขาดนี่
เอามันหลายเส้นอยู่เด้
เส้นเดียวนี่ มันมีอยู่เส้นเดียวนี่ใส่อะไรเส้นโอข้างล่าง
กด นี่เด็กกลับว่าได้พูดได้ว่ากลับได้ โอ้กว่ากับเอ็น Android แบบ Android แบบมีเกรดเนาะมันเลยกลับบ่ได้เนาะ
<chuckles>
ลักชัวรี่
ถ้า เออถ้า Android แบบ แบบเกรดแบบธรรมดาปกติเนี่ยก็สิ
เอามา
จับได้อยู่ปล่อยมันเกรด
เออ
A ไงมันเลยกลับบ่ได้มันเกรดเทียบเท่า iPhone กล้องชัด
อันนี้มันตำหมดแล้ววะ ตำเอาขึ้นอีกดึกขึ้นอีก
<laughs> ว่ามันเอาเครื่องคิดเลขถ่าย
บ่ได้ต้องเอาเอาเอาไม่
หน้าว่าซั่นแตกว่าเป็นบักเขียบ <chuckles> เอากล้อง เอากล้องหยังถ่ายหน้าแตกว่าเป็นบักเขียบ
ลายมัน
เออ ตาตีว่าเป็นบักเขียบเนาะ
แจกรายงานพอ
เออ
คอนเทนต์แบบดีแล้วเด้อเป็นพอนางเอก
เนี่ย
สร้างสรรค์
ฮะ
ทำไม เกิดอะไร
ส่งรูปมาก่อนนะเอารูปนี้ก็ได้
สิเอารูปนี้ลงนะปกนี่ อีหยังข้อยก็สิเอารูปนี้แหม่
เอาก็แล้วแต่เลย
บ่ได้เอาลงง่ายดอกสัว พู้นล่ะมื้ออื่นเช้าก็จั่งสิได้อัป
นั่นกับสิลงก่อนใส่กับสิลงมือเสาร์เนาะ
คือกัน พี่น้องเอ๋ย
ไม่โทรบอก
พี่น้องเอ๋ย
คำว่าเต้นมีไม่โทรบอก
เต้นก็มีไม้โทตัว
นอนหนูทหารกรัน
มีไม่โทรติ
ใช่สระเอต่อเต่าไม่โทนอนหนู
ทหารกะลัน
หยาบ จังสันแล้ว
พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ถ่ายตีหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าสิเอาลงพู้นเด้อค่ะ มื้ออื่นหกโมงเช้า
ตีสองเนี่ยไปมันตีสอง
บอ
ตีสองแล้วติ
แล้ว
เอาลงเก่าโมงเช้า
แม่นค่ะ
ถ่ายตีหนึ่งลงเก่าโมงเช้า
เอาถ่ายตีหนึ่งหรือตีสองนี่ล่ะค่ะ ลงก็สิประมาณแปดเก้าโมงเช้าพู้นเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเน็ต เน็ตเล่นได้ตอนพู้น
เนี่ยเออก็สิเรียนได้
ต้องท่ากะเทยหนีเบิดก่อน
บ่มักได้ผักกับมายีมันจับยากจับโจกยาก
ต้องท่า ต้องท่ากะเทยกลับบ้านเบิดก่อนค่ะพี่น้อง จั่งสิ จั่งสิอัปได้ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เรียนบ่ได้
ฝากแต่ แปดจี เก้าจี เด้อพี่น้องเอ๋ย กะเทยหลายบัดนี้ เล่นบ่ได้นะคะ
ต้องให้สอนลงก่อน ตอนรอรูดเราจะเจอ
แต่ช่องหลักเขาลงก่อนล่ะเนาะ ช่องหลักเดะนั่น
ช่องหลักช่องร้อง
<chuckles>
ช่องร้องที่สอง
เออ
อันนี้ช่องร้องที่สาม
ของฉันร้องกล้วย
ร้องกล้วย
บอไม่ใช่จอนก่อน หรือไม่จอนไหนยังไง
ไม่จอนมาอยู่ในเครือข่าย
เอาเตะ
เออไม่จอนมาอยู่ในเครือข่ายเพราะว่า
ออกเอาเตะ
ตัดไม่จอนออกจากกองมรดกแล้ว เพราะว่าคนเบิ่งเราหลายเขาต้องอัดสิแล้ว
ยุ่งใจ
แม่นบ่ คนเบิ่งนางหลายบ่
<laughs> ช่องเราคนเบิ่งหลายแฮะ
ไม่มี
บ่ได้ยินดอกฝากเอ่อเออ
ฝากไปถึงพี่จอนนะคะฝากไปถึงช่องพี่จอนจะจะตัดช่องพี่จอนออกจากเครือข่ายแล้วเพราะว่า
อันนี้เดือนเพชรบอ
บ่มาทำงาน
บ่แม่น
บ่มาถ่ายคลิปเลย
จินตลา
ทัวร์ลงแล้วเนาะ
ฮะ
จินตลา เถียงนาน้อยคอยจดไว้กับเถียงนาน้อยนั่น
แค่บอ
อายนะต้อย <chuckles> เอ้ยเขา
แค่บอดิ
เฮ็ดแบบ
เขาก็ดังๆ
เราที่อย่างเราคือ
ฮะ
เราบัดเราบัดบ่อันนั้นเนาะ คือจังเห็นว่าช่องไอแม็กนะยังเขาจะถ่ายอะเราเฮ็ดเลื่อนเลยเนาะ เฮ็ดดีดี
แม่ไดนักเรียนบ่
ฉันมักช่องเราการนำเสนอของช่องเรา
แมนจะกี่นั่งกับจะกี่กับว่าจะนั่งผิดป่าละ
มันมักมาก
แม่นแต่กี้หมู่ฉันว่าเลาเป็นบ้าเด้อ
โอ้ยนั่งเอาอะไรยาง ติ๊กตอก
แม่น
นั่น
แต่ว่าเห็นนั่นเห็นเราลงน่ะสามนาทีเราก็ลงเลยมันลงได้แม่นบ่สามนาที
ทั้งเพจอีกเนาะ
ลงได้
คนเบิ่ง
ไอ้
บอกว่าได้จำกัดนาที
เขาบ่ขีดโฆษณาไหม
เอาบ่คิดดิ เดี๋ยวนี้โฆเดี๋ยวนี้โฆษณามันมันโฆษณามันอัปเดตใหม่บอก ที่มันขึ้นเนี่ยเขาเลือกอย่างนั้น
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องเอ้ยอันนั้นเด้อค่ะพี่น้อง
ไปแล้ววันนี้พี่น้องพอมีอีกคลิปหนึ่งตอนยางมาแล้ว
ฝากอันนั้นเด้อค่ะพี่น้องพูดอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดอันติดตามเด้อค่ะพี่น้อง
พี่น้องคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะต้องฝากไปเพราะญาติเจอแม่
แม่ยัง
แม่ลีก
จะไปหาเหี่ยวไปหามัดหมอน
ฝากไปมัดหัววันนี้
ขอบคุณแม่ๆบ่อ่าที่ ติดตามรับชมรับฟังนะครับพี่น้อง
เอาไปทุกกันหมอ
ไปใส่ชุดแม่จะรวมแล้ว
เอานี่ของฉันบ่นี่
อยากเลี้ยว
แม่น
เอา
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วกันนะครับพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอาแมงออกมันน่ะตัวบักใหญ่ ไปยังไงวะนี่